สวัสดีครับ พบกับแชมป์นครสวรรค์ FC นะครับ วันนี้ลูกค้าจากสมุทรสาคร ส่งพระมาให้ก่อนนะครับผม <coughs> ก็ติดตามในทาง Facebook YouTube และ TikTok นะครับผม หรือเป็นเบอร์โทรก็ได้นะครับ หรือติดต่อทางไลน์ก็ได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หก แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเปิดกล่องเลยนะครับผม โอเค ลูกค้าส่งมา นี่นะครับ หรือส่งรูปมาประเมินราคาก่อนได้เลยนะครับผม โอเค อ่า โอเค ถือว่าใช้ได้นะครับ อ่า โอเคนะครับผม อีกชั้นหนึ่ง โอเค อ่า โอเคนะครับ ขออนุญาตวางนะครับผม <coughs> เอาถือว่าใช้ได้แพ็คมาดีครับผม ทั้งหมดสามองค์ โอเค นี่นะครับ <coughs> นี่ก็จะเป็นพระคำข้าวนะครับ <coughs> เป็นพระคำข้าว นี่นะครับ นี่เป็นพระคำข้าวนะครับผม รับตั้งแต่หลักร้อยยันหลักพันเลยนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวแกะให้เลยนะครับผม แกะดูไปเลย นี่คำข้าวครับ รุ่นสองนะครับผม โอเค อ่ะ องค์ต่อไปครับผม องค์ต่อไปก็เป็น <coughs> พระหางมาก นี่นะครับ พระหางมากนะครับผม โอเค นี่ พระหางมากนะครับ โอเค ผ่านครับ องค์ต่อไป <coughs> ใครมีสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี้คือจะปล่อยทักมาได้เลยนะครับผม นี่นะครับผม นี่พระคำข้าวครับ พระคำข้าวรุ่นสองนะครับผม โอเค หรือถ้ามีอย่างอื่นของหลวงพ่อฤาษีส่งมาได้เลยนะครับผม ซื้อตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านเลยนะครับผม โอเค อันนี้นะครับคำข้าว โอเคครับผม อ่ะ จบ วันนี้ผลงานวันนี้ก็ยังไงก็ฝาก YouTube TikTok Facebook แชมป์คอนหวัน FC ด้วยนะครับ หรือถ้าชื่อก็พี่พัฒน์จนประเสริฐนะครับ ขอบพระคุณพี่ๆมากนะครับ สวัสดีครับ